ทักษะของ Trusted Advisor ก็คือทักษะของโซเชียลที่เราต้องมีอยู่นี่แหละ มันคือการเข้าใจจากจิตวิทยาของมนุษย์นั่นแหละค่ะ เพียงแต่เราเราต้องเอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจังกับทุกๆอย่าง มันคือการเข้าใจจากจิตวิทยาของมนุษย์นั่นแหละค่ะ มันคือสิ่งที่มิจฉาชีพใช้นั่นแหละค่ะ แล้วมันก็คือสิ่งที่หลินสอนทุกเราทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่มิจฉาชีพเขาเอาจริงเอาจังกว่าเราเยอะ เขาลงละเอียดในทุกๆรายละเอียดเขาแม่งปึ๊กปึ๊กปึ๊กคือต้องเป็นแบบนี้ต้องพูดแบบนี้ คนแบบนี้ต้องใช้อย่างนี้ คือเขาแบบวางละเอียดมากๆเลย มันก็คือการเข้าใจพฤติกรรมและวิธีคิดของมนุษย์ตามสัญชาตญาณดิบ มนุษย์เล่นอยู่สองอย่าง ที่จะทำให้คนทำอะไรกับไม่ทำอะไรบอกซิว่าเขาเขาเล่นกับความรู้สึกอะไรคะ ความกลัวกับ ความโลภใช่ เล่นแค่สองอย่างนี้ แต่เขาเอาจริงเอาจังมากๆเลย ความรู้เป็นเครื่องมือ หรือความรู้เป็นอาวุธ มันอยู่ที่สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับใคร มันอยู่กับหมอมันช่วยชีวิตคนได้ มันอยู่กับมิจฉาชีพมันฆ่าคนได้ ถูกไหม?